มีหลักธรรมะ นะ ที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้นะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะ อริยสัจสี่ ในรูปแบบพิเศษ นะเรารู้จักอริยสัจสี่ในรูปแบบ ปกติก็คือ ทุกข์ สมุทัยนิโรธ และก็มรรค นะ ทุกข์ให้กำหนดรู้นะสมุทัยให้ละ นิโรธนะทำให้แจ้ง แล้วก็มรรคทำให้เจริญนั่นคืออริยสัจสี่ในรูปแบบที่เรารู้จักกันนะ ตอนนี้เสนอ อริยสัจสี่ในรูปแบบพิเศษ นะ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเนี่ย ธรรมสี่ประการเหล่านี้มีอยู่ นะ สี่ประการคือ ธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งนะ ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง นะ แล้วก็ธรรมที่ควรเจริญด้วยปัญญาอันยิ่งนะและสุดท้ายธรรมที่ควรเจริญให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งนะ นี่คือธรรมสี่ประการ นะ ภิกษุทั้งหลายธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง เป็นอย่างไรเล่านะ อุปทานขันธ์ทั้งห้า เหล่านี้แหละ เป็นธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง นั่นแสดงว่าธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาเนี่ย ได้แก่อุปทานในขันธ์ทั้งห้า นั่นคือความยึดมั่นถือมั่นในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร และก็ในวิญญาณนะนี่เป็นธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง นะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง เป็นอย่างไรเล่า นะ อวิชชาและภวตัณหาเหล่านี้แหละเป็นธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง นะ อวิชชาคืออะไรอวิชชาคือความไม่รู้ นะไม่รู้ในเรื่อง ที่เรียกว่าทุกข์ นะเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งทุกข์นั่นคืออวิชชา ส่วนภวตัณหาก็คือ ความอยากนะ ที่อยากได้อยากมีอยากเป็น นะเป็นภวตัณหานะ เป็นผลของภพนั่นคือภวตัณหา สองประการนี้เป็นธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง นะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ควรกระทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งนะเป็นอย่างไรเล่านะ นั่นคือสมถะ และวิปัสสนา เหล่านี้แหละคือธรรมที่ควรเจริญ ด้วยปัญญาอันยิ่งนะ สมถะก็คืออะไรสมถะก็คือสิ่งที่เรียกว่าสมาธิ นะบวกด้วยศีล นะสองประการนี้นะ เรียกว่าสมถะนะ ส่วนวิปัสสนาก็คือนะ การรู้แจ้งนะการรู้แจ้งในไหนรู้แจ้งในสิ่งที่เรียกว่าความเป็นจริงของธรรมชาตินะสองประการนี้คือธรรมที่ควรกระทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วย ปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรเล่า วิชา และวิมุตติ เหล่านี้แลคือธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง วิชาอะไรวิชาคืออะไรวิชาคือความ ความรู้ นะความรู้แจ้งในสิ่งที่เรียกว่า นั่นคือทุกข์ นั่นคือเหตุให้เกิดทุกข์ นั่นคือความดับทุกข์ นั่นคือข้อปฏิบัติ ให้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์นะส่วนวิมุตติคือความ หลุดพ้นนะหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นนะ ในสังขารทั้งหลายในความเป็นตัวเป็นตนนะ เหล่านี้แหละคือธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนะ ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้แล มีอยู่ นะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไปนะ และที่สำคัญนะ ขอให้กดติดตามด้วยครับ